จ้ามื้อนี้จะมาสิมาตำส้มสู่ลูกกินจ้า เอาเผ็ดๆเนาะ พากันเป็นหวัดไข้หวัดใหญ่กัน กินให้มันได้สร้าง สว่างวะสว่างวะ เผ็ดห้ามให้ห้ามห้องก็ได้กัน เห็นปะ มะนาวต้นอยู่บ้านนี่จ้ะเปลือกบางบาง น้ำเยอะขนาดเลย ส้มเผ็ด แซ่บเลย ที่ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อย ใส่ผงวิเศษจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ได้มะเขือส้ม มะเขือส้มมะเขือเทศ อันเดียวกันก็ อันเดียวกันเนาะ มะเขือส้มหรือมะเขือเทศ พี่ใหม่จ้ะ ไม่พี่ลมพรใส่ลงไปโลดกะเอาโลด มักเค็มมักจางแล้วแต่ผู้มักนี่ปลาร้าย้ายประคองเอามาให้ แกต้มมาให้ปลาร้าแกเฮ็ดเอง อันนี้ย้ายหนูรักเอามาให้จ้ะ ใส่มันทั้งสามอย่างรสเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำตาลปี๊บน้อยไปหน่อย ใส่น้ำตาลทรายจังหน่อยนะจ้ะ ตำส้มใส่น้ำตาลน้อยนึงจะได้มีน้ำด้วยจ้ะ มีน้ำ เยอะๆ ก็เฮ็ดตอนหนาๆใหญ่ๆโลด กรอบๆ เสียงตามกินขึ้นกับ กินขึ้นก็แซ่บแล้วจ้าได้กินแล้ว อ้ายน้ำลายออก แซ่บแท้พี่น้องจ้า พี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บแท้ ชิมมันจ้ะ แซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกระดอกกระเดียเด้อ อร่อยมากๆยายแววต้ม ซี่โครงหมูถ่าเล็กน้อยจ้ะ ต้มส้ม ใส่หอมอันนี้ก็ ผักชีใบเลื่อยหรือว่าหอมเปรย์บ้านเฮา กับหอมป้อมต้นหอม ต้มแซ่บจ้ะ ต้มแซ่บกระดูกหมู หุงข้าวใหม่ๆร้อนๆ เด้อจ้าตำส้มแซ่บๆ แซ่บขนาดเลย ต้มแซ่บฮ้อนๆมากินข้าวนำยายแววเด้อจ้า สุผู้สุคน พี่น้องป้องไป รับรองอร่อยแซ่บเวอร์ มาจ้ะ สุดฮ้อนๆแซ่บ สองยายแววจ้ะ น้ำปลาดุกฟู ออกซ้ายหมดชื่อไหม
มันมีอะไร
กินอย่างเดียวเด้อไม่ได้บอกเด้อ บักตัวปลูกเองมันหั่นเกี่ยวอันซี่โครงหมูและแล่น หวาน นี่
ปลาไปใส่บ่
เราหันก็เห็นอยู่นี่ยะ เล่นนะ รถจะอยู่ไหนอยู่ บ้านนี้เรา เผ็ดพอดีเนาะ ครับ กระถินขึ้นเต็มหัวพี่น้องจ้า อืมแซ่บ <coughs> ดังโล่งโล่งเลย หูดังทั้งแป๊บเลย คลิปนี้ยายแววขอลาสมิกันเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับบาย
บ๊ายบาย
<laughs>